สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะเล่าเรื่องเมืองตานีวันนี้ดิฉันอยู่ที่วังเก่าจะบังติกอ1ใน7ของวังเก่า7หัวเมืองในอดีตณที่แห่งนี้นะคะมีเรื่องราวเรื่องเล่าที่น่าสนใจและอยู่คู่ปัตตานีมายาวนานค่ะ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าเมืองสงขลาลงไปจัดการปกครองเมืองปัตตานีโดยแบ่งเมืองปัตตานีออกเป็น7เมืองแต่ละเมืองมีเจ้าเมืองปกครองจึงมีวังอยู่ที่เมืองทั้ง7เรียกกันว่าวัง7หัวเมือง วังจะบังติกอสร้างขึ้นในสมัยตนกูมูฮัมหมัดเป็นเจ้าเมืองปัตตานีระหว่างปี 2388 ถึง 2399 ตนกูมูฮัมหมัดมีเชื้อสายราชวงศ์กลันตันกำปงเล้าหรือบ้านทะเลซึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นเจ้าเมืองปัตตานีวังแห่งนี้ตั้งขึ้นอยู่ริมฝั่งแม่น้ำปัตตานีในพื้นที่ที่เรียกว่า กัมปุงยูเบาะปูโยะซึ่งแปลว่าที่ดักนกคุ้ม วังจะบังติกอตั้งอยู่ริมแม่น้ำปัตตานีตรงสามแยกตำบลจะบังติกอในเขตเทศบาลเมืองปัตตานี ตัววังหันหน้าไปทางทิศตะวันออกบนเนื้อที่7ไร่วังนี้สร้างโดยสถาปนิกชาวจีนตัววังล้อมรอบด้วยกำแพงทึบก่ออิฐถือปูน รูปทรงของวังเป็นบ้านชั้นเดียวขนาดใหญ่หลังคาทรงปัญญาหรือแบบลิมะตัวอาคารเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายกพื้นสูง1 เมตรสร้างด้วยไม้ภายในอาคารมีห้องโถงขนาดใหญ่ใช้เป็นที่ทำงานของเจ้าเมืองส่วนด้านหลังของห้องโถงจะเป็นที่อยู่อาศัยของภรรยาและบริวารวังจะบังติกอใช้เป็นศูนย์กลางการปกครองในท้องถิ่นและเป็นที่อยู่อาศัยของเจ้าเมืองปัตตานีคนต่อต่อมาปัจจุบันวังเก่าจะบังติกอยังมีร่องรอยกำแพงวังให้ได้ชมได้ศึกษาส่วนอาคารภายในก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยค่ะท่านผู้ชมคะภายในบริเวณวังเก่าจะบังติกอกว้างขวางนะคะซึ่งบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของวังแห่งนี้ในอดีตค่ะและด้านหลังของดิฉันนะคะก็คือที่ตั้งของวังเก่าจะบังติกอนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงตามยุคตามสมัยค่ะแต่ว่ายังคงอนุรักษ์นะคะสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นเอาไว้ค่ะ
แต่นี้วังนี้ก็เป็นวังเก่าที่ว่า 2388 จนถึงปัจจุบันนี้เกือบ 200 ปีแล้ว แล้วก็ที่เรานั่งเนี่ย เมื่อก่อนไม่ใช่ของเดิมนะครับของเก่านี่ของปรับปรุงใหม่นะแต่ว่าลักษณะของเก่าหมดแล้วก็ฝาผนังนี้ของเก่าอยู่นะเอาของเก่าอยู่ตั้งแต่แรกแล้วก็มาปรับปรุงใหม่นี่ยังเป็นของเก่าอยู่นะ แล้วก็หลังคาอะไรยังเป็นลักษณะของเก่าอยู่เขาสร้างมาก่อนลักษณะสูงอย่างนี้ประมาณจากพื้นดินประมาณ1 เมตรแล้วก็สูงจากนี้ไปประมาณ3 เมตรหมายถึงว่าคนนอกวังแล้วดูแล้วไม่เห็น แบบลักษณะศิลปะนะฮะศิลปกรรมทางวัฒนธรรมเนี่ย ก็ผสมผสานก็ทั้งนี้ก็คือกับมลายูอินเดียและก็มลายูชวาด้วยผสมผสานกันนะฮะและก็มีลักษณะด้วยว่า สร้างวังหน้านี้มันเป็นลักษณะศิลปะแบบจีนนิดหน่อยเพราะว่าช่างใหญ่ก็ทำวังนี้ก็คือช่างจีนช่างจีนมันถึงธรรมดาทำอะไรก็แล้วแต่อาจจะสร้าง ถ่ายทอดของตัวเองสักนิดหนึ่งเมื่อกับมัสยิดเก่าก็เหมือนกันก็มีลักษณะของศิลปะจีนสักนิดหนึ่งนี่วังนี้ก็ประตูลักษณะเป็นของจีนอยู่เพราะช่างใหญ่นี่ก็ช่างจีนแต่ทำนั้นเอาบริวารของคนมลายูปัตตานีมาเป็นสร้างเช่นว่าเอาตำบลปะการังสัก30 คนมาอยู่ตรงนี้ได้2 อาทิตย์แล้วก็เอาตำบลอื่นมี2 อาทิตย์ก็สลับไปสลับมาโดยไม่ต้องใช้เงินค่าช่างอะไรเพราะว่าอิฐนั้น ที่คนเฒ่าคนแก่บอกว่าอิฐทำอยู่นั้นก็ อิฐที่ทำตะลุโบ โรงอิฐก็มีเยอะที่ตะลุโบเพราะว่าดินมันดีตรงนี้เอาตรงนี้ดินตะลุโบแล้วก็บางส่วนก็ซื้อมาจากสงขลา ก็อิฐนี้ก็คืออิฐของปัตตานีนะครับ
ท่านผู้ชมก็ได้รับทราบเรื่องราวเรื่องเล่านะคะของวังเก่าจะบังติกอค่ะ วังที่อยู่คู่เมืองปัตตานีมายาวนานนะคะ และเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญค่ะ ที่สะท้อนให้เห็นภาพประวัติศาสตร์ อันเจริญรุ่งเรืองของปัตตานีในอดีตนะคะ และเป็นอีกหนึ่งเส้นทางบนพื้นที่วงแหวนพหุวัฒนธรรม ของโครงการ Pattani Heritage City ที่รอทุกท่านได้มาสัมผัส และมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของปัตตานีผ่านสถานที่แห่งนี้ค่ะ วันนี้เวลาของรายการหมดแล้วนะคะ เล่าเรื่องเมืองตานีขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ